วิธีแก้ปัญหากลิ่นปลาเค็มของน้องหมีนะครับ1คือทำความสะอาดอย่างถูกวิธีนะครับนั่นก็หมายความว่าคุณควรที่จะมีการล้างโดยการใช้น้ำเปล่านะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อบ่อยๆในการสวนล้างเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ฆ่าแบคทีเรียชนิดดีนะครับทำให้หมีเราเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันแล้วก็อาจจะทำให้ติดเชื้อได้ในอนาคตดังนั้นควรล้างบ่อยๆแต่ด้วยน้ำเปล่าหรือว่าไม่ฆ่าเชื้อจนเกินไปนะครับ2ครับคือตัดขนหมออ้อยนะคะไม่ให้มันดกดำเป็นป่าดงดิบจนเกินไปนะฮะนั่นก็คือจะทำให้ลดปัญหากลิ่นอับในการเก็บกักกลิ่นของน้องหมีได้นะคะก็ทำให้โฟลว์เย็นเบาสบายนะครับไม่อับนะจ๊ะ3นะครับก็คือไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่แน่นรัดจนเกินไปนะครับเพราะจะทำให้อากาศไม่ระบายพออากาศไม่ระบายก็จะมีเหงื่อมีเหงื่อมันก็จะมีกลิ่นนะฮะดังนั้นก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มันโฟลว์แล้วก็มีลมสามารถที่จะโกรกเข้าไปได้นะครับ4นะฮะไม่กินยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ายาปฏิชีวนะเนี่ยมันก็จะไปทำลายไอตัวเชื้อเขาเรียกว่าแบคทีเรียชั้นดีภายในร่างกายของเราด้วยนะฮะพอแบคทีเรียชั้นดีตายไปมันก็ไม่มีทหารอย่างที่บอกในอันแรกเนาะมันก็ทำให้เราเนี่ยติดเชื้อภายในอวัยวะของเรานั้นได้ง่ายขึ้น5นะครับปรับพฤติกรรมนะฮะนั่นก็คือเราต้องควรเลี่ยงของหมักดองนะฮะเพราะว่าไอ้พวกของหมักดองไอ้พวกมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีต่อร่างกายเนาะไอ้พวกของมีกลิ่นกินไปก็จะเป็นกลิ่นตัวด้วยนะนอกจากนี้ตอนที่เราซักผ้าเสร็จแล้วเนี่ยควรจะตากในที่ที่มีแดดนะครับเพราะว่าแดดจะช่วยฆ่าเชื้อโรคในกกนของเราได้นะฮะตรงนี้ก็สำคัญมากเลยของพฤติกรรมที่เราต้องปรับนะจ๊ะ
Okay.